สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับ มาวันนี้เราได้โจทย์ยากมาอีกแล้วนะครับขอชุดตกปลาบึกตกปลาทะเล นะ trolling jigging เอามันทุกอย่างเลยนะครับเอาแบบชุดเดียวจบอะพี่เที่ยวทั่วไทยออกหลักแก๊สได้ ออกชายล่องได้ นะไปตกปลาบึกบึงสำราญได้อีกแต่งบไม่เกิน 4,000 โอ้โหคิดหนักเลยครับรอบนี้เอามา ผมจัดตัวนี้แล้วกันนะครับกับชุดโอคุม่าซิมิลันนะครับ นะคู่กับรอกแฮมเมอร์นะครับอาติก้าตัวปีล่าสุดนะครับตัวนี้เป็นชุดเฟืองสแตนเลสเบรกคาร์บอนนะครับ ใส่แขนแต่งให้เรียบร้อยก็คือสามารถ jigging ได้นะแต่ต้องเป็น jig ใหญ่นะครับตกปลาบึกได้งานหน้าดินได้ลอยสายอินทรีได้ trolling ท้ายเรือได้ นะจบเลยนะครับชุดเดียวพอนะครับคู่กับคัน โอคุม่า ตัวนี้ยอดฮิตอยู่แล้วนะครับโอคุม่าซิมิลันนะครับตัวนี้นี่กว่าจะเข้ามานี่รอนานมากนะครับในที่สุดก็มาสักทีนะครับ นะเท่ๆครับซิมิลันความเท่เขาอยู่ตรงนี้นี่ครับ นะเขาเซาะร่องนิ้วไว้ให้นะครับเพื่อให้เวลาเราเอานิ้วจับนะครับมันจะกระชับมือนะครับแล้วก็เป็นตูดแฉกนะครับสามารถถอดได้นะครับตรงนี้นะ เป็นคันต่อโคนนะครับความยาว6ฟุตต่อโคนนะครับ PE 48 หรือเวท 50-100 นะครับ นะใครที่มองหาชุดทะเลนะชุดทะเลนะครับตกปลาบึกได้ตกสวายได้ ลอยสายอินทรีได้อยู่แล้วครับทอลิ่งท้ายเรือก็เอาอยู่นะครับ ไปหลักแก๊สสบายๆนะตั้งแต่คลายล็อกดาวน์นี่ลูกค้ามาจัดชุดทะเลกันเยอะมากครับ ก็ผมจัดตัวนี้ให้แล้วกันนะครับเซตพิเศษนะครับกับชุดโอคุม่านะครับซิมิลันคู่กับรอกแฮมเมอร์นะครับอาติก้าตัวนี้มีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับเลือกมาได้เลยนะครับว่าถนัดหมุนข้างไหนเนาะ อ่ะผมจัดให้สัก10ชุดแล้วกันนะครับเพราะว่ารอกมันเหลืออยู่ประมาณนี้แหละครับประมาณ10กว่าตัวนะไม่เกิน15ตัวประมาณนี้ก็จัดให้สัก10ชุด นะครับเผื่อใครสนใจนะครับชุดตกปลาบึกชุดตกปลาทะเลแบบครอบคลุมนะครับชุดเดียวจบ นะงบอ่ะ เอางี้รอกนะมันอยู่ 1,790 นะครับคันมันอยู่ 1,690 บาทนะครับบวกค่าส่ง150ก็น่าจะอยู่ประมาณ 3,700 3,800 เอางี้มาผมคิดไป 3,490 บาทครับเฉพาะ10ชุดนี้เท่านั้นนะครับ 3,490 บาท เดี๋ยวผมหาสาย NJ แปนแถมให้อีก1ม้วนนะครับไปถึงจะได้พร้อมใช้งาน นะนี่ให้ไล่ให้ดูความสวยนะครับส่วนคลิปอัดคลิป test นี่ก็ลองหาดูกันได้นะครับเยอะอยู่แล้วตัวนี้ นะถือว่าเป็นคันยอดฮิตนะครับราคาประหยัดเน้นใช้งานนะครับลุยๆครับตัวนี้เน้นลุยๆ นะโอเควิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับครอปรูปให้ติดชื่อสินค้าหรือติดรูปสินค้านะครับ ทักมาที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit 85 ได้เลยนะครับ เดี๋ยวน้องแอดมินเขาจะคอยตอบให้เนาะ เลือกซ้ายเลือกขวาเลือกข้างมาได้เลยนะครับ เอาที่เราถนัดนะครับ โอเค ลากันไปก่อน สวัสดีครับ